คนที่ ยังนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะของศักดิ์สิทธิ์ ภูเขาศักดิ์สิทธิ์รุกขเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์สวนป่าศักดิ์สิทธิ์ เครื่องรางของขลังอะไรพวกนี้พระพุทธเจ้าบอกเธอกำลังเข้าใจผิด ไม่มี สิ่งเหล่านี้เป็นธาตุตามธรรมชาติให้คุณให้โทษดีเลวอะไรกับเราไม่ได้ นะ เราเนี่ยกำลังยึดถือระบบของกรรมเราเนี่ยเป็นตัวกรรมเองเลย ไม่มีเจ้าเวรนายกรรมที่มาสั่งเราไปนรกไปดีไปเลวไม่มีเป็นความเข้าใจผิดของปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ในคำของตถาคต และเป็นทิฏฐิ ที่ปุถุชนเนี่ยถอนออกไม่ได้ นะ ทิฏฐิความเห็นเหล่านี้พระศาสดาบอกเป็นของมีกำลังแก่ปุถุชนอันปุถุชนละไม่ได้พระองค์เรียกกำลังตรงนี้ว่าโอรัมภาคิยสังโยชน์สังโยชน์แปลว่าเครื่องผูกเครื่องผูกอันมีในเบื้องต่ำ5ประการ